เปรียบเทียบขาตั้งกล้องมือถือของ Ulanzi 2 รุ่นนี้ครับ Ulanzi MT-84 และน้องใหม่ Ulanzi TT23 หมัดต่อหมัดดูซิว่าน้องใหม่เนี่ยจะเจ๋งกว่ารุ่นพี่ยังไง ความยาวตอนเก็บสั้นสุดนะครับ MT84 เนี่ยจะยาวอยู่ที่ 28 เซนติเมตรนะครับ TT23 เนี่ย 34 เซนติเมตรความสูงไม่ยืดสุดนะครับ MT84 155 เซนติเมตรนะครับ TT23 เนี่ยจะสูงอยู่ที่ 163 เซนติเมตรครับ MT84 เนี่ยน้ำหนักตัวอยู่ที่ 400 กรัมนะครับ ส่วน TT23 เนี่ยก็หนัก 470 กรัมนะครับ แต่ก็สามารถรับน้ำหนักได้ 1 กิโลเหมือนกัน มีรีโมทคอนโทรลทั้งคู่นะครับ สามารถใช้ไกลได้ 10 เมตรทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีที่เก็บในตัวทั้งคู่เลยครับสำหรับวิธีการกางนะครับ MT84 เนี่ยคลายล็อกตรงเกลียวข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ยืดมันออก หมุนล็อกเกลียวอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็กางขาออกนะครับ หมุนล็อกพร้อมใช้งานแล้ว ส่วน TT23 คลายล็อกตรงวงแหวนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยืดขาตั้งออก ถ้าปุ่มนี้แตะถึงพื้น มันก็จะกางออกอัตโนมัตินะครับ หมุนวงแหวนเพื่อล็อกอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะวางบนพื้นได้เลย การกางเนี่ยก็สะดวกทั้งคู่เลยนะ จากที่พูดมานะครับค่อนข้างที่จะสูสีกันแล้วก็เหมือนกันมากๆนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะพูดถึงความแตกต่างของเขามากขึ้นแล้วครับ มาดูการติดมือถือของ MT44 จะใช้รูปแบบการติดแบบแม่เหล็กหรือว่า MagSafe ถ้ามือถือของใครเป็นแม่เหล็กหรือว่า MagSafe ก็สามารถติดได้แบบนี้ สามารถก้มเงยได้นะครับ แล้วก็ปรับองศาได้นะ ส่วน TT23 เนี่ยใช้รูปแบบการหนีบมือถือแบบนี้นะครับ แล้วยังไม่พอนะครับเขายังมีเกลียว1ต่อ4เนี่ยสำหรับเอาไว้ติดกล้องก็ได้นะครับ จะเป็น mirrorless หรือว่า Action หรือว่า Pocket 3 เนี่ยสามารถติดได้เลย และตัวหนีบมือถือนะครับเราสามารถที่จะสไลด์ออกมาแบบนี้ พร้อมทำเป็นขาตั้งมือถือแบบนี้ได้ด้วย เอาไปตั้งเสร็จแล้วก็เอากลับมาคืนแบบนี้นะครับ หมุนด้ามตรงนี้เพื่อเปลี่ยนสวิตช์กล้องนะครับไปด้านหน้าด้านหลัง มาถึงตรงนี้เนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าอยากจะให้ฝั่งไหนชนะ MT84 หรือว่า TT23 เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฟังก์ชันที่มีมากกว่าของ MT23 กันนะครับ ยกด้ามจับขึ้นมาปลดล็อกแกน pan ทีนี้ก็สามารถที่จะ pan กล้องไปซ้ายขวาได้อย่างอิสระแล้วทำให้ pan กล้องซ้ายขวาได้นิ่งขึ้น มีระบบ AI ติดตามตัวหมุนได้ 360 องศานะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมปลดล็อกตรงแกนหมุนนะครับ ถ้าหากว่าเราล็อกอยู่เนี่ยตัวมอเตอร์มันจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราทำมือโอเคนะครับ ตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะติดตามเราเห็นไหมครับ เท่านี้ก็ไม่ต้องง้อใครมาถ่ายแล้วนะครับ ก็มีตากล้องส่วนตัวหันกล้องไปทางซ้ายทางขวาให้เราเรียบร้อยเลยนะ คือมันหมุนได้ 360 องศา เขาบอกว่ามันมี AI จะจับเฉพาะคนที่ยกมือ และถ้าหากว่าเราอยากจะให้เขาหยุดตามล่ะ ยื่นมือไปห้ามเขาแบบนี้ เซ็นเซอร์การตรวจจับการเคลื่อนไหวเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ
Wow.
จะมี 2 ระดับนะครับ แบบเงยแบบนี้นะฮะ หรือว่าก้มแบบนี้ก็ได้นะครับ 2 ระดับเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกๆครั้งก่อนการใช้งานนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะ คลิกที่ปุ่มขวา 2 ครั้งนะครับ มันจะหมุนไปทางขวาแบบพาโนรามา 360 องศานะครับ คลิกปุ่มทางซ้าย 2 ครั้ง มันก็จะหมุนไปทางซ้ายนะครับแบบ 360 องศาเหมือนกัน เดี๋ยวลอง double click ดูปึ๊บปึ๊บ นี่ หมุนแบบ 360 องศา เป็นพาโนรามาวิวเลยทำคอนเทนต์เดินรอบสถานที่อย่างเงี้ยนี่ก็คือได้นะฮะถ้าอยากจะหมุนไปอีกทางหนึ่งก็กด double click ทางด้านซ้ายอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ 360 องศา หรือว่าไปอีกด้านหนึ่งจึ๊บจึ๊บอีกด้านหนึ่งหมุนไปอีกทีหนึ่ง ก็จะไปเรื่อยๆ มันน่าจะเอาไว้สำหรับทำคอนเทนต์ถ่ายพาโนรามาวิวไม่มีคนถ่ายให้ใช่ไหมก็หมุนในตัวนี้หมุนไปหมุนไป สรุปนะครับ ใครที่ต้องการใช้งานง่ายๆ พกพาสะดวกนะครับ แล้วก็ใช้งานกับ MagSafe เนี่ย MT84 เนี่ย อันนี้คือคำตอบนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ตากล้องส่วนตัว แล้วก็มุมมองใหม่ๆนะครับ ตัวนี้เลย TT23 เนี่ย อันนี้คือคำตอบ เพราะว่าเขาสามารถหันไปซ้ายหันไปขวานะครับ ติดตามเราได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ใครสนใจนะครับ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Ulanzi Thailand หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ